สวัสดีครับ ผมนายพชร พูนดำ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ขอถือโอกาสนี้นำเสนอแนวทางการทำงานในการขับเคลื่อนคุณธรรมต้นแบบภายใต้ โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมคุณธรรม และขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมในระดับพื้นที่ ในฐานะข้าราชการที่มีโอกาสรับผิดชอบงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ ข้าพเจ้าได้ยึดถือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางสำคัญ โดยนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ การถนอมอาหาร เช่น การทำแหนม เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในครอบครัว และเป็นต้นแบบที่ถ่ายทอดสู่ชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในด้านคุณธรรมวินัย ข้าพเจ้ามุ่งปฏิบัติงานตามมาตรฐานจริยธรรมข้าราชการ พร้อมยึดหลักปฏิบัติ Do and Don't อย่างเคร่งครัด มีความใส่ใจในระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และความโปร่งใสในทุกขั้นตอนการทำงาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนและหน่วยงานต้นสังกัด ในบทบาทของนักวิชาการพัฒนาชุมชน ข้าพเจ้ารับผิดชอบพื้นที่ตำบลพบพระและตำบลช่องแคบ และรับผิดชอบภารกิจหลากหลาย อาทิ การบริหารและการเบิกจ่ายงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ งานทะเบียน บัญชีพัสดุ และการบำรุงรักษาครุภัณฑ์ การจัดเก็บข้อมูลจปฐและกชช2ค การขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน และงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสนับสนุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การบริหารศูนย์จัดการกองทุนชุมชน การพัฒนาโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชน และภารกิจอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนี้ยังดูแลงานพัสดุของสำนักงาน มีหน้าที่เบิกจ่ายงบประมาณโครงการด้วยความรอบคอบโปร่งใสทุกโครงการ ในแต่ละวันข้าพเจ้ารักษาวินัยการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ลงชื่อปฏิบัติราชการทุกวัน หาเวลาออกกำลังกายในทุกๆวัน ส่งเสริมการออม การคัดแยกขยะ และนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า พร้อมทั้งดูแลสภาพแวดล้อมบริเวณที่ทำงานและบ้านพักให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย ในด้านคุณธรรมสุจริต ข้าพเจ้าประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต ปฏิบัติตามนโยบาย No Gift Policy อย่างเคร่งครัด ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ โปร่งใส และตรวจสอบได้ในทุกกระบวนการ ในด้านคุณธรรมจิตอาสา ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ในทุกโครงการ ส่งเสริมกิจกรรม 5 สภายในหน่วยงาน ร่วมประชาสัมพันธ์และระดมทุนสนับสนุนกองทุนพัฒนาเด็กชนบท และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ในชุมชน และสุดท้ายในด้านคุณธรรมกตัญญู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อทั้งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยร่วมกิจกรรมถวายความจงรักภักดีเป็นประจำ และกตัญญูต่อบุพการี เปรียบดังพระในบ้าน และดูแลด้วยความห่วงใย รวมถึงร่วมส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทย ด้วยการใช้และสวมใส่ผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือเจตนารมณ์และแนวทางในการขับเคลื่อนคุณธรรม ซึ่งข้าพเจ้าได้น้อมนำมาปฏิบัติในทุกๆวันด้วยความตั้งใจจริง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีส่วนช่วยในการสร้างสังคมคุณธรรม และเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ